มีอะไร
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรเห็นหายไปนานเลย แล้วทำอะไรอยู่อะ
คุยกับเพื่อนอยู่มีอะไร
อ๋อแค่เป็นห่วงอะเห็นหายนานแล้วกินอะไรยัง
ไม่ต้องถามหรอก โทรมานี่ถูกเวลาจริงๆเลย น่ารำคาญ
ก็คงต้องโทษโชคชะตาให้ร้องกี่บาร์ก็ยังไม่หมด ถึงเรื่องที่คุณจะไป แต่ว่าใจมันยังไม่จบ คุณกำลังเริ่มทำเหมือนว่าเรานั้นยังไม่คบ รักที่ให้ไปคุณกลับมองเป็นเรื่องตลก จบหมดความสัมพันธ์วันเวลาที่เสียไป คุณได้แต่แก้ตัวแล้วก็บอกคุณเสียใจ คุณบอกว่าทั้งผมทั้งเขาคุณเสียดาย แล้วผมก็ยังไม่พร้อมที่จะต้องมาเสียใคร ให้โอกาสคุณอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วผมก็นั่งทนเจ็บอยู่ช้ำแล้วช้ำเล่า ปลอบตัวเองว่าตอนนี้ฉันเศร้า คุณก็ยังหลอกกันขณะที่ผมนั้นเฝ้ารอ คุณตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีใครกอดไม่มีสักคนสุดท้ายเป็นผมที่ต้องทุกข์ทน เธอทำอย่างนี้ไปกับทุกคน กลับไปอยู่ที่เดิมที่ไม่มีใคร สุดท้ายต้องเห็นเธอมาจากไป ความรู้สึกมันมืดมนมันไม่มีแม้แต่แสงเทียน ถ้าเกิดว่าผมไม่สู้คนก็คงต้องตายในสังเวียน ผมสู้เขาไม่ได้ก็คงต้องเก็บเป็นบทเรียน ผมเหมือนกับควายที่เดินได้พยุงไม่ให้คุณตกเกวียน สุดท้ายคุณเปลี่ยนเกวียนแล้วไปกับควายตัวใหม่ เป็นควายที่คุณชอบเอาสนทพายให้เขาใส่ แล้วทิ้งควายตัวนี้ให้อดตายในไร่เดิม คิดถึงทุกวินาทีที่ควายตัวนี้ได้ใกล้เธอ นาฬิกาไม่หยุดเดินแต่ใจผมนั้นยังอยู่กับที่สุดท้ายก็วนมาลูปเดิมเขียนรามไม่คมเหมือนกับมีด ผ่านไปสักพักหัวใจก็ปิดตายคนต้องยอมพักรักเพราะเขาทำให้คุณนั้นติดใจ โลกแห่งความจริงไม่ใช่คัมภีร์ไบเบิลไม่ใช่อดัมคู่อีฟแล้วเดินไปกินแอปเปิล ขาดคุณไปเหมือนทีวีขาดเคเบิลแล้วผมก็เหมือนลูกเสือที่ยังขาดวอกเกิล ว้าว